เออให้พี่ปูพี่ปู กิจกรรมในลักษณะเช่นนี้ก็คือการระดมทุนทรัพย์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอันเป็นที่รักยิ่งของเรานะคะเป็นปีแรกนะคะแล้วก็ได้รับความครื้นเครงสนุกสนานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะการรำหน้ากระบวนผ้าป่าไม่มีในสคริปต์เลยนะคะ นักเรียนทำให้เกิด ชีวิตชีวาในการแห่พุ่มผ้าป่านะคะ เป็นเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็รอยยิ้มนะคะเปื้อนบนใบหน้าทุกคนนะคะ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในวันนี้นะคะ เราได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน ยี่สิบเอ็ด รูปด้วยกันนะคะซึ่งท่านก็ได้เดินทางมาจาก วัดวาอารามต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านรองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีนะคะเจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวกเจ้าคณะอำเภอบางแพนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าหนองโกเจริญธรรมนะคะเจ้าอาวาสวัดเกศปัญญาประชาสรรค์ เจ้าคณะตำบลเจดีย์หักโคกหม้อนะคะ พระอาจารย์จากสำนักสงฆ์ผู้ยางนะคะวัดเขาวัง ผู้ปกครองและครูโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
มะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจขังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะทุตังครูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาสายะปริตังครูธมังคลัง เป็นพิธี ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับก็เดี๋ยวรอให้นักเรียนนำเครื่องไทยธรรมนะครับมาจัดตั้งวางตรงหน้าของพระสงฆ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ราชวิทยาลัยค่ะ คุณฉัตรนาถเจรวนนท์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทมันติอโกรจำกัดค่ะหรือสนามกอล์ฟดากอนฮิลของเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการประทีปจำปาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมานแก้วไวยยุทธค่ะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัย ท่านผู้อำนวยการอุไรเอี่ยมสะอาดอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยค่ะ ท่านผู้อำนวยการสมยศบุญเจริญนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคาวิทยาค่ะ ผู้อำนวยการเฉลาพวงมาลัยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนแคทรายวิทยาค่ะ ผู้อำนวยการนิวัฒน์วงวิไลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปลาหมอพิทยาคมค่ะ คุณชัยยงนันทชัยพรนะคะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยค่ะ คุณประทีปแย้มเกตนะคะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูเช่นเดียวกันค่ะ คุณอุสาวดีศรีสุชาตินะคะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูบรมราชินีนาถราชวิทยาลัย คุณวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการนะคะผู้ปกครองนักเรียน และรองนายกเทศมนตรีเมืองพัทยานะคะคุณวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการเรียนเชิญค่ะ คุณจินสงวนสุขนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดชฎาพรเคเทอริ่งค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการบุญเลิศอ่อนกูลนะคะจากโรงเรียนโสพลสิริราชค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการทวัฒน์โควินนะคะจากโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการกัลยารัตน์ศาสตร์จีนพงศ์จากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีค่ะ เรียนเชิญคุณแม่กมลวรรณฉัตรอุดมกุลนะคะผู้ปกครอง ของนายภูมิพัฒน์รัตนมุงประธานสภานักเรียนโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยค่ะ คุณวิสันสิริชัยเอกวัฒน์นะคะผู้ปกครองนักเรียนค่ะเรียนเชิญค่ะ คุณเอกภาพกงอุบลนะคะผู้ปกครองนักเรียนค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะคุณพัฒนา เลิศรัตนเมธากรตัวแทนศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งค่ะเชิญค่ะ ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยทานแก่พระภิกษุสงฆ์นะคะยี่สิบเอ็ดรูปค่ะ